บราซิลแค้นเราอะไรขนาดนั้นครับตะบันเต็มข้อไป 9 ประตู โอ้โห เป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มที่เข้ารอบไปแล้ว แต่ว่าบราซิลซัดเราไป 9-1 นะครับสำหรับเกมนี้ แต่ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีที่ยังได้เห็นการเล่น power play ของทีมชาติไทยเราเจาะแนวรับของบราซิลได้สำเร็จนะครับ หลายๆ ครั้งเราเจาะได้ถึงวินาทีสุดท้ายเลย แต่จบไม่ได้แค่นั้น นั่นเท่ากับว่า power play ของเราเจาะอันดับหนึ่งของโลกได้ งานนี้รอบ 16 ทีมครับ เจอใครก็ได้แหละระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศส แต่ว่าเรามาพูดถึงการแข่งขันของทีมชาติไทยเราในเกมนี้กันก่อนครับ ที่บราซิลนั้นตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งซัดเราไป 9-1 ประตู โดยผมเองก็ได้สรุปหลังเกมให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแบบจุใจแล้วนะครับ โดยก่อนเริ่มเกมครับโค้ชมิเกลโรดิโกก็ส่งผู้เล่นตัวหลักที่เคยส่งลง 2 นัดก่อนหน้านี้นะครับผู้รักษาประตูก็มีรุเซนบัตครับก็มีอิทธิชา สาราวุธดนชัยมูฮัมหมัดอุสมันมูซา ก็เป็น 5 ตัวหลักที่ส่งลงเล่นอยู่ตลอด ส่วนบราซิลครับอย่างที่สื่อของพวกเขาคาดการณ์ก็เป็น 5 ตัวหลักเช่นเดียวกันครับผู้รักษาประตูก็เป็นวิลเลียม ก็มีมารอนมาเชลเดียโกปิโต้ครับ แต่ละคนสร้างความแตกต่าง บอลแต่ละจังหวะเนี่ยเร็วมากๆนะครับโดยเกมนี้ในครึ่งแรกครับก็ต้องยอมรับว่าก่อนที่จะเจอกันโค้ชมิเกลเองก็พยายามบอกผู้เล่นบอกนักเตะวางแผนมาให้ press แดนบนบราซิลนะครับแต่เราพอ press จริงๆเนี่ยมัน press ไม่ได้ครับบราซิลแก้ press ด้วยการเล่นจังหวะเดียวแล้วแม่นมากๆครับจังหวะของบราซิลเร็วกว่าเราอยู่ก้าวหนึ่งเลย เราตามยากมากครับโดยเฉพาะการดู1-1อย่างเทสบอกด้วย1-1เราเอาไม่อยู่จริงๆครับคือเร็วมากแต่ละคน พอเริ่มครึ่งแรกมาเนี่ยเราเกือบที่จะโดนยิงเร็วเลยครับผู้เล่นที่ยิงเร็วเนี่ยก็เป็นมาเชลเลยครับโอ้โหยิงแต่ละจังหวะเท้าซ้ายของเขาหนักมากและก็แรงมากครับเกือบที่จะยิงเราตั้งแต่ 1 นาทีแรกเลย ก็ถือว่าบราซิลเนี่ยแก้ press มาดีแก้เกมมาดี สิ่งที่เขาต้องการเลยก็คืออยากให้เราหมดแรงครับเขาก็เลย press สูงเช่นเดียวกัน เล่นไปเล่นมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าบราซิลที่ press เราสูงครับ เรา press สูงไม่ได้เลยมูฮัมหมัดเนี่ยพอยืนหน้าเป้าคนเดียวดวลกับมารอนแบบเนี้ยดวลกับเดียโก้แบบเนี้ยโอ้โหไปไม่ได้จริงๆครับคือเขาเก่งจริงสำหรับผู้เล่นบราซิลแต่ละคนสมแล้วกับเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับเซตบอลกันแต่ละจังหวะเนี่ยเอารวดเร็วทันใจ ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราเร็วเลยนะ แต่พอเจอบราซิล โอ้โห คนละตีนกันจริงๆครับ ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเล่นกันจนถึง 3 นาทีแรก 3 นาทีแรกถือว่านานสำหรับฟุตซอลนะครับ แต่ว่าไทยเรายังไม่มีโอกาสยิงสักครั้งเดียวเลย หลังจากผ่าน 3 นาทีแรกยังเซตบอลไม่ถึงพื้นที่อันตรายด้วยซ้ำครับ แล้ว press แดนบนก็ press ไม่อยู่กลายเป็นบราซิลที่มาไล่ press เรา แล้วเราก็แก้ press ไม่ออกด้วยครับพอบราซิลเขามา press แต่ว่าเราก็มีการเล่นที่ up form ขึ้นมาดีอยู่ช่วงหนึ่งนะ เป็นช่วงที่เรา press บราซิลนั่นแหละครับ แล้วก็โต้กลับเร็วสวนกลับเร็ว จังหวะบราซิลบุกๆอยู่เราตัดบอลได้เนี่ย จังหวะแบบนั้นแหละครับที่เราโจมตีบราซิลได้มาถึงหน้าปากประตูครับ แล้วก็จังหวะยิงจังหวะแรกของไทยเราเนี่ยเป็นกฤษอารันสัญลักษณ์ครับที่ยิงด้วยเท้าซ้าย แต่ก็โดนเซฟไว้จังหวะนั้นครับ เป็นจังหวะที่ตื่นตาตื่นใจ ซึ่งพอหลังจากที่เราได้โอกาสยิงนะ โอ้โห เหมือนบราซิลโกรธครับ บุกเราเป็นพายุเลยครับ ซ้ายทีขวาทีโดยการเล่นของบราซิล จะแตกต่างกับทีมอื่นที่เราเจอครับ โดยฟุตซอลปกติเนี่ยที่ปกติเลยนะ ที่ไม่ใช่บราซิล พอบอลจ่ายริมเส้นปั๊บเนี่ยเขาจะพยายามยัดตรงกลางหรือไม่ก็คืนหลัง แต่บราซิลไม่เป็นแบบนั้นครับ คือจ่ายบอลฉีกไปด้านข้างปั๊บตวัดโยนยาวขึ้นมาอีกฟากหนึ่งเลยครับสำหรับบราซิล โอ้โห เป็นตัวบั๊กแห่งวงการฟุตซอลจริงๆ การแก้ press ของเขานั้นพอโดนบีบ 2 คนยกข้ามหัวดื้อๆเลยครับ โอ้โหทำได้ยังไงครับ ซึ่งพอบราซิลมีจังหวะแก้ press ได้เนี่ย หลังจากนั้นก็ยิงขึ้นนำเราก่อน 1-0 เลยครับ จากทางฝั่งของมาเชลเท้าซ้ายที่เร็วประดุจรถไฟครับ เร็วมากครับ โดยจังหวะที่เราเสียประตูเนี่ย เป็นจังหวะความผิดพลาดของเราด้วยครับ บราซิลเขาจ่ายแล้วบอลทะลุหลุดเดี่ยวด้วย1-1แบบนั้นก็ไม่พลาดเลยครับทำให้ออกนำก่อน 1-0 หลังจากโดนนำเนี่ยรูปเกมส่วนใหญ่ก็เป็นของบราซิลแล้วครับ เราเปลี่ยนตัวสำรองลงมาก็ยังแก้เกมไม่ได้ครับ อย่างสุภวุฒิลงมาเนี่ยเรียกว่าแทบจะเล่นไม่ได้เลย เพราะว่าช้ากว่าผู้เล่นบราซิล ต้องใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ครับจิรวัตรเนี่ยก็ยังโดนบีบจนต้องเตะออกบ้าง ปล่อยบอลไหลออกไปเลยบ้างครับ เพราะโดนบีบแล้วเราแก้เพชรไม่ได้จริงๆ เพชรหนักมากครับบราซิลหลังจากที่โดนนำ 1-0 ลูกสูตรอะไรเนี่ยมาหมดเลยครับ จากนั้นอีก 5 นาทีต่อมาก็โดนอีก 1 ประตูครับ แล้วจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะพักพิงยิงครับ โดยคนที่พักเนี่ยก็เป็นฟิลิเป้วอเลโรที่ลงมาเป็นตัวสำรองครับ โดยลูกนั้นเป็นการจ่ายยัดเข้ากลางให้กับหน้าเป้าพิง แล้วคืนมายิงสุดสวยเลยครับ ขึ้นนำเรา 2-0 แต่ว่าหลังจากที่เราโดนนำ 2-0 เนี่ยเราก็มีโอกาสยิงนะครับ ตัดบอลได้จากความผิดพลาดของบราซิลเอง หลุดเดียวครับ จังหวะนั้นแต่น่าเสียดายที่จดจ่อเรายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตู โอ้โห โอกาสเราจะได้แล้วครับ แต่ว่าน่าเสียดายไม่น่าพลาดครับ เพราะว่าเราดุดเดี่ยวไปถึง 2 คน แต่จังหวะการเล่นเนี่ยเราช้าเกินไปครับ เหมือนลังเลว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายแบบนั้นเนี่ยพอลังเลปั๊บ1วิก็ถือว่าช้าแล้วสำหรับฟุตซอลนะครับผู้รักษาประตูออกมาปิดมุม กองหลังก็ตามประกบตัวที่ตามมา สุดท้ายต้องโดนเดี่ยวๆครับยิงไปก็ติดเซฟ ซึ่งฟุตซอลเนี่ยถ้าเกิดคิดช้าปั๊บยิงยากครับ ก็พลาดโอกาสการที่จะได้ประตูตีตื้นเป็น 1-2สำหรับทีมชาติไทยเรามูฮัมหมัดเองโดนรุม3คนก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับบราซิลขยับนิดเดียวครับ 1-1 เนี่ย 1-1 นี่เก่งจริงครับไปได้หมดไปได้ทุกทางอ่ะมีช่องนิดนึงก็ไป หรือไม่มีช่องเนี่ยสับขานิดนึงก็หลุดแล้วเขากล้าดวลด้วยครับกล้าที่จะดวล 1-1 ไม่กลัวเลยเลี้ยงจี้ใส่เลี้ยงจี้ใส่ก็เลยทำให้แรงของไทยเราหมดลงด้วยแล้วครับถ้าใครเล่นฟุตซอลเนี่ยจะรู้ครับถ้าเกมเป็นรองปั๊บเราจะเหนื่อยทันที เพราะเราต้องตามตัวประกบแล้วก็ต้องคิดวิธีการเล่นเกมรุกของเราด้วยมันทำให้มันเหนื่อยมากๆสำหรับเกมนี้ครับโค้ชบราซิลก็ ทำตามเป้าหมายนะทำให้ไทยของเราเหนื่อยครับและก็มีส่งแฟเราลงมาเล่นด้วยครับแฟเราเนี่ยน่าจะมีอาการบาดเจ็บยังไม่เต็ม 100% ครับพอลงมาก็ยังดูงึกงักอยู่สำหรับแฟเราครับยังจูนกับเพื่อนไม่ค่อยติดแต่ว่าเจ้าตัวก็มีโอกาสยิงชนเสาด้วยครับพอเราโดนขึ้นนำ 2-0 โค้ชมิเกลต้องแก้เกมด่วนเลยครับโดยเขาแก้เกมด้วยการที่ตั้งรับ pressing แดนตัวเองมากขึ้นครับคือพอบราซิลเล่นเกมรุกมาปั๊บเนี่ยเราจะแพ็กกันเลยไม่ให้บราซิลผ่านง่ายๆคือตามติดตามติดตามติดตามตันอยู่ตลอดหลายครั้งนะเราตันชนะด้วยครับอย่างปิโต้เนี่ยก็ล้มหงายท้องหงายไส้โค้ชมิเกลมันก็น่าจะเพิ่มเติมในส่วนของเกมสวนกลับเกมโต้กลับครับหลังจากเราโดนนำ 2-0 เกมโต้กลับของเราก็เริ่มที่จะโต้กลับเร็วขึ้นครับไม่ค่อยเซตบอลกันหลายจังหวะตัดบอลได้ปั๊บคือไปไปไปอย่างเดียวเลยครับแล้วรูปแบบเกมเนี่ยเราเริ่มที่จะตัดบอลได้มากขึ้นครับทางฝั่งปีโต้เองก็พิงแต่ว่าโดนเราจิ้มบอลเสียจังหวะตลอดจนเกือบจะหมดเวลาครึ่งแรกอยู่แล้วครับเราทำได้จากการตัดบอลของณรงค์ศักดิ์จังหวะนั้นณรงค์ศักดิ์ตัดบอลได้จากปีโต้ครับแล้วก็จ่ายยัดมาให้กับมูฮัมหมัดอุสมันมูซาหลุดดวลเดียวๆกับผู้รักษาประตูซึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับมูฮัมหมัดสับหลอกหนึ่งครั้งลูกที่เขาทำบ่อยมากครับยิงตีตื้นบราซิลมา1-2 ในนาทีสุดท้ายของเกมโหตอนนั้นผมก็ร้องเฮลั่นเลยครับทีมชาติไทยเรายิงบราซิลมูฮัมหมัดทำได้จริงๆครับอันนี้ต้องชื่นชมนะทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับมูฮัมหมัดอุสมันมูซาและก็ต้องชื่นชมณรงค์ศักดิ์วิงวอนด้วยครับที่ไล่ตัดบอลปีโต้แล้วตัดได้หลายครั้งด้วยเหมือนเพื่อนบราซิลเนี่ยตันเหมือนกันครับโดนเกมรับของเราที่ pressing ในแดนตัวเองแต่ว่าดีใจแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีบราซิลก็มาได้ประตูหนีห่างเป็น 3-1 อีกประมาณ 20 วิได้ครับ 20 วิที่บราซิลมายิงทิ้งห่างเรา 3-1 ดีใจแป๊บเดียวจริงๆครับจากมาเชลคนเดิมที่จังหวะนั้นปีโต้ครับสับหลอกและโยกหลอกคาราวุธหารคำพาแล้วก็ยิงจังหวะแรกติดบล็อกแล้วบอลก็กระเด้งไปเข้าทางมาเชลครับยิงลอดขามูฮัมหมัดเข้าไปเลยต้องมาหน้าเครียดคิ้วขมวดกันอีกแล้วแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้ครับโอกาสยิงของเราครับโอกาสยิงเนี่ยเรา 10 บราซิล 32 ห่างกัน 20 ครั้งครับแล้วเราเนี่ยเข้ากรอบไป 3 บราซิลเข้ากรอบไป 13 ดูความห่างชั้นครับโอ้โหถือว่าบราซิลเขาสมกับเบอร์ 1 ของโลกส่วนครึ่งหลังครับเริ่มเกมมาเนี่ยแนวโน้มของทีมชาติไทยเราดีเลยครับได้ยิง 3 ครั้งติดต่อกันจากมูฮัมหมัดที่พยายามเอาตัวรอด 1-1 แล้วก็ชนะด้วยครับหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าโดนผู้รักษาประตูเซฟได้ตอนนั้นหลบ 2 คนเลยครับมูฮัมหมัดยิงจิ้มไปไม่กะจะลอดขาครับแต่ไม่ลอดแล้วก็ยังมีจังหวะยิงจากแถว 2 บ้างยิงจากริมเส้นบ้างโอกาสเราถือว่ามีเลยครับแล้วบราซิลเองเหมือนเขาจะพลาดค่อนข้างง่ายนะครับในต้นครึ่งหลังก็เลยโดนเราสวนมาแต่ละทีเนี่ยเสียวเหมือนกันนะครับมีเหนื่อยมีหอบมีร้องเหมือนกันสำหรับเบอร์หนึ่งของโลกแต่ว่าพูดยังไม่ทันจบเลยครับบราซิลเองก็มาเล่นลูก set piece set play แล้วอาศัยความผิดพลาดของเรามายิงประตูหนีห่างเป็น 4-1 จากปีโต้นะครับโดยจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เราตัดบอลได้แล้วนะครับแต่ว่าจิรวัฒน์ สอนวิเชียรไปทำบอลลั่น ไปเข้าทางของผู้เล่นบราซิลพอดีครับจังหวะแบบนี้เขาก็ชอบอยู่แล้วเล่นกันจังหวะเดียวอยู่หน้าปากประตูเราแล้วก็จ่ายให้กับปิโต้ tap in เข้าไปง่ายๆครับยิงหนีห่างเรา4-1ปิโต้เนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าเป้าที่น่าจะมาแทนเฟเราได้เลยนะครับเฟเราเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บต้องจูนกับเพื่อนร่วมทีมพอสมควรเลยแต่ว่าปิโต้โอ้โห 1-1 เอาไม่อยู่ครับขายาวด้วยตัวใหญ่กว่าด้วยยิ่งทำให้เราเล่นยากไปอีกครับใช้พลังงานไป2เท่าถ้าเจอกับผู้เล่นบราซิลเจอกับยุโรปเนี่ยก็ยังใหญ่อย่างเดียวนะครับความสามารถไม่ได้ดีแต่เจอกับบราซิลเนี่ย1คือใหญ่2คือความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยดีกว่าเราด้วยครับงานยากทุกครั้งที่เจอกับทีมชาติบราซิลแล้วถัดมาอีกไม่ถึง2นาทีครับไทยเราก็มาโดนประตูที่5จากมาเชลครับจังหวะนั้นเราเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างครับขนาดณรงค์ศักดิ์ที่รูปร่างดีแล้วนะเจอกับมาเชลที่ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับพิงแล้วพลิกกลายเป็นว่าหลุดเดี่ยวเลยครับเขาตะบันด้วยเท้าซ้ายเข้าไปยิงนำเราห่าง5-1โอ้ยแล้วตอนนั้นเราเล่นเกมรุกไม่ได้เลยครับจะเล่นรุกทีเนี่ยต้องรออาศัยจังหวะโต้กลับแทบจะไม่มีเพราะบราซิลเนี่ยยืนแพ็กตำแหน่งกันดีมากๆนะครับโดยเฉพาะการ pressing เนี่ยเขา pressing แบบคุมพื้นที่เราแก้เพชรแทบจะไม่ได้เลยโดยทั้งโค้ชมิเกลแล้วก็ผู้เล่นต่างก็พยายามเลยครับพยายามแก้เพชรพยายามเล่นหลากหลายเล่นลูกสูตรเล่นโต้กลับมาเพื่อเจอกับบราซิลครับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าบราซิลเขามาดีมากๆครับแล้วหลังจากนั้นครับประตูที่6ก็ตามมาในนาทีที่14ของเกมครับเป็นลูกยิงของราฟาเอลแต่ว่าเป็น own goal ครับเหมือนจะยิงไม่ตรงกรอบแล้วก็ไปฉลับกฤษดาเข้าไปทำให้นำเรา6-1ครับหลังจากนั้นโค้ชมิเกลก็ไม่รีรอเลยครับเลือกที่จะเล่น power play เพื่อหยุดการทำประตูของบราซิลตอนนั้นเราโดน 6-1 แล้วครับต้องเอาประตูคืนให้ได้ครับและจุดเด่นของเราก็คือลูก power play นี่แหละเราเล่น power play ได้ดีกว่าหลายๆชาตินะครับหลายๆครั้งเราจะได้ประตูสำคัญจากการเล่น power play ด้วยแต่ว่าประตูที่7ก็ยังมาอีกครับยังไม่หยุดนะบราซิลยังไม่หยุดประตูที่7มาอีกแล้วครับโอ้โหได้จากปีโต้ครับจากจังหวะที่สวนกลับ power play มาเป็นประตูที่7นะครับสุภวุฒิก็พยายามกระแทกแล้วกระแทกข้างหลังด้วยแต่ไม่ลงครับปีโต้เขาตัวใหญ่จริงรูปร่างเนี่ยคล้ายกับคาเซมิโร่ของบราซิลเลยนะครับโอ้ยโหดจริงๆครับนำเราไปแล้ว 7-1 แล้วก็ยังไม่หยุดนะครับบราซิลยังไม่หยุดนะครับยังมายิงเราอีกไหลเหมือนเทน้ำเทท่าเลยครับยิงประตูที่8จากมาเชลแล้วก็มาปิดประตูที่9จากแฟเราที่เป็นประตูแรกของเขาในฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับแฟเราเจ้าของผู้เล่นยอดเยี่ยมของโลก3สมัยซ้อนตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2021 เลยยิงเราเป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยในรายการนี้นะครับจริงๆเราก็พยายามนะครับพยายามที่จะเอาประตูไล่มาให้ได้แต่มันก็ไม่ได้แหละครับจังหวะสุดท้ายของเราไม่ชัวร์แต่ผมก็มองต่างอย่างหนึ่งคือการเล่น power play เรานั้นสามารถเจาะเกมรับของบราซิลได้ครับถ้าสังเกตดีๆ power play ของเราเนี่ยจะ เซตบอลไปถึงมือที่สุดท้ายตลอดครับเส้นหลังประตูเนี่ยเราพาบอลไปถึงตรงนั้นได้เราก็ยังเจาะเกมรับของบราซิลได้สำหรับ power play ของเราแต่เป็นแค่ว่าจังหวะสุดท้ายเราจบเขาไม่ได้แค่นั้นเองซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่เห็นในเกมนี้เลยครับส่วนภาพรวมอย่างอื่นเนี่ยอย่างเกมรุกของเราก็ทำอะไรบราซิลไม่ได้เกมรับเราก็ตั้งรับบราซิลไม่อยู่นะครับนี่แหละคือ power play นี่แหละที่พอจะเห็นว่าเราเจาะแนวรับบราซิลได้จริงๆนะครับสำหรับ power play ของเราและสุดท้ายก็จบเกมลงซักทีครับใจหายใจความลุ้นใจจดใจจ่ออยากให้จบเกมเร็วๆนะครับเพราะเราจะโดนยิงมากกว่านี้เราก็แพ้บราซิลไป 9-1 ครับมากกว่าฝั่งของโครเอเชีย1ประตูโครเอเชียเนี่ยแพ้ไป 8-1 ในรอบแบ่งกลุ่มบราซิลก็ยิงไปทั้งหมดเกือบ 30 ประตูนะครับโอ้ยิงโอ้โหเป็นทีมที่ไม่อยากเล่นด้วยเลยก่อนเกมเนี่ยก็คาดว่าน่าจะยิง3ลูก4ลูก5ลูกก็โอเคแต่นี่จัดเราไป9ครับซึ่งก็อย่างที่แฮทบอกครับเกมนี้เราเด่นจุดเด่นในเรื่องของ power play ที่ยังเจาะแนวรับของบราซิลได้อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจริงๆยังไงก็มารอตามกันต่อในรอบ 16 ทีมครับอาจจะเจอกับอิหร่านหรือว่าเจอกับฝรั่งเศสก็ได้อยู่ที่ว่าอิหร่านจากการละครมาเจอเราหรือเปล่ายังไงก็รอติดตามกันนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตหลังเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย